ไหนว่าแยกทางกันแล้ว แต่ทำไมยังเห็นทั้งลูก้าโมดริชและลูคัสบาสเกสเดินทางไปร่วมทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว เป็นคำถามที่ยังมีแฟนบอลสงสัยกันเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนมาดริดเองนะ หรือว่าแฟนบอลทีมอื่นๆนะครับสงสัยว่าเอ๊ะเห็นว่าลูก้าโมดริชเนี่ยก็มีพิธีอำลาทีมแล้ว พร้อมกับคาร์โลอันเชลติในช่วงเกมสุดท้ายของลาลิก้าสเปน แล้วไหนจะลูคัสบาสเกสอีกล่ะที่เหมือนจะอำลาไปด้วย พอมาถึงณวันนี้เห็นเพียงแค่คาร์โลอันเชลติที่ไปทำงานกับทีมชาติบราซิลเป็นที่เรียบร้อย แต่ทำไมโมดริชยังอยู่ หรือว่าสโมสรกับโมดริชเนี่ยได้มีการพูดคุยกันแล้วเปลี่ยนใจให้โมดริชอยู่ต่ออย่างนั้นหรือเปล่า วันนี้นะครับสมต่วยก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังชัดๆกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ทราบละกัน ขออนุญาตเรียบเรียงรายชื่อนะครับคนที่อำลาเรอัลมาดริดเริ่มจากคนที่เราได้เห็นว่าเขาเปลี่ยนที่ทำงานแล้วอย่างผู้จัดการทีมนั่นคือคาร์โลอันเชลติครับวันนี้ก็มีพิธีอำลาแล้วก็ย้ายไปคุมทัพบราซิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับคราวนี้มาดูฝั่งของนักเตะกันบ้างนะฝั่งของนักเตะเนี่ยจริงๆมีถึง3คนเลยนะครับที่จะอำลาเรอัลมาดริดนะนั่นก็คือลูก้าโมดริชครับที่มีพิธีพร้อมกับคาร์โลอันเชลติเนาะแล้วก็มีในส่วนของลูคัสบาสเกสนะฮะและอีกคนหนึ่งครับนั่นคือเคซุสบาเยโคทั้งหมด3คนนี้นะครับจะอำลาเรอัลมาดริดทั้งหมดเลยแต่จะมีคนเดียวณเวลานี้ครับที่ไม่ได้เดินทางไปร่วมทัวร์นาเมนต์คือประกาศแยกทางกันแล้วก็ออกจากเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือเคซุสบาเยโคครับแล้วในส่วนของโมดริชกับลูคัสบาสเกสล่ะอันนี้ครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นทั้ง2คนนี้ครับยังคงสถานะที่จะอำลาเรอัลมาดริดเพียงแค่ในถ้วยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ
สโมสรเรอัลมาดริดได้มีการต่อสัญญาระยะสั้นทั้งคู่นะครับเพื่อให้2คนนี้ได้มาช่วยทีมก่อนที่จะอำลาซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้
จะเป็นถ้วยสุดท้ายที่ทั้งสองคนนี้ยังได้เดินทางไปร่วมเล่นกับเรอัลมาดริดนั่นเองนะจริงๆเนี่ยถ้าเราเห็นบทสัมภาษณ์ของลูก้าโมดริชเนี่ยเราจะทราบมาตลอดนะครับว่าโมดริชจะยังไม่ได้ออกทันทีหลังช่วงจบฤดูกาลลาลิก้าที่ผ่านมานะครับแต่ว่าทำไมต้องมีพิธีอำลาก่อนหน้านั้นทั้งที่ลูก้าโมดริชเนี่ยจะยังเดินทางไปร่วมเล่นกับเรอัลมาดริดในถ้วยสโมสรโลกอยู่นะคำตอบง่ายๆเลยครับนั่นเป็นเพราะว่าถ้วยสโมสรโลกหรือว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเนี่ยนะจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะต้องไปทำการแข่งขันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจะไม่ได้เล่นอยู่ในสเปนเหมือนกับในลาลิก้าเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายที่มีการอำลากันในลาลิก้าสเปนครับเพราะว่านัดนั้นคือนัดสุดท้ายของลูก้าโมดริชที่ซานเตียโก เบอร์นาเบลฟังกันดีๆนะครับไม่ใช่นัดสุดท้ายของเจ้าตัวกับเรอัลมาดริดแต่เป็นนัดสุดท้ายของเจ้าตัวกับเรอัลมาดริดที่สนามอย่างซานติอาโกเบอร์นาเบลหรือสนามของเรอัลมาดริดพูดง่ายๆครับเป็นนัดสุดท้ายของโมดริชที่เล่นในบ้านก็เลยอำลาที่เบอร์นาเบลไปในวันนั้นนะครับรวมไปถึงแบบอย่างลูคัสบาสเกสอะไรเงี้ยแล้วก็คาร์โลอันเชลอตติเราก็จะเห็นการอำลาต่างๆในวันนั้นนะครับจริงๆเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลก็มีเพียงเท่านี้ทุกอย่างยังคงสถานะเหมือนเดิมครับเพียงแค่ว่าณวันนี้จะมีในส่วนของคาร์โลอันเชลอตติและเคซุสบาเยโคที่ไม่ได้อยู่กับทีมแล้วและหลังจบทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือสโมสรโลกทางลูก้าโมดริชและลูคัสบาสเกสก็จะย้ายออกในทันทีเช่นเดียวกันครับ
เพราะฉะนั้นพวกเราก็มาร่วมให้กำลังใจทีมคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้ เพื่อเป็นการส่งท้ายลูก้าโมดริชและลูคัสบาสเกสกันนะครับ
แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับอาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ